สนับสนุนโดย True ห้า จี ผู้ให้บริการอันดับหนึ่งในเอเชียแปซิฟิก เร็วแรงสุดในไทย บริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชน เพื่อรากฐานสังคมไทยที่ยั่งยืน ธนาคารออมสิน ธนาคารเพื่อสังคม Powering the future Empowering the people.
อ่ามานั่งแล้วตรงนี้สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ โอ้ย
นี่คือคุณบูม
ไม่ใช่ไม่ใช่
ฮะ
หน้ามันเหมือน
ยังไงตอนนี้ฮอต
เขาดัง
คล้ายกัน
มาก
มาก
ใช่ก็คือบูมเนี่ยจริงๆอ่ะบูมเป็นผู้ช่วยโบมาแบบหกปีกว่าเจ็ดปี
เจ็ดเจ็ดเกือบเจ็ดปีแล้วค่ะ
อย่างนี้แล้วเออตั้งแต่ตอนสิบแปด
ตั้งแต่อายุสิบ
เออ
เออ
แปด
นางก็เป็นคนมาแบบคือขับรถให้ไปดูแลที่กองละครเป็นผู้ช่วยแล้วก็พอไปเจอหมูท้าเนื้อคู่ปุ๊บเป็นเมียเก่าในอดีตชาติ
เออ อ๋ออ๋อเออว่ะเออว่ะ
ที่มาเกื้อหนุนที่มาเกื้อหนุนชีวิตนางก็โด่งดังขึ้นมา
แต่หมูทะก็แบบว่าน่ารักมากเลย
เออ
ด้วยความที่เขา
อ่ะ
จริงๆนางน่ารักจริง
นิ่งเขานิ่งมากก็เป็นก็เป็นหมาตัวแรกในชีวิตหนูเหมือนกัน
นางไม่เห่าเลย
ไม่แต่อันนี้อันนี้ก็ถือว่าเป็นธรรมะจัดสรรเหมือนกันนะคือพอโบเริ่มรับงานเซ็กซี่น้อยลงเนี่ยทีนี้ก็เริ่มหางานได้น้อยหางานได้น้อยลง พอหางานให้โบได้น้อยลงปุ๊บก็เลยมีงานของตัวเอง
ไม่ก็คือต้องบอกก่อนว่าจริงๆแล้วอย่างที่บอกอะว่างานเซ็กซี่น้อยลงแต่งานอื่นอะมันเข้ามาจริงๆก็คืองานที่แบบว่าเหมือนแบบแม่เราได้งานนี้ได้ยังไงวะ
เออ
เออ
งงๆอะไรอย่างเงี้ย
งงเออจริงๆมันคืองาน
เออ
เออก็คือจะได้งานแบบนี้แบบว่ามามาโดยตลอดอะไรเงี้ยตั้งแต่แบบเลิกรับงานเซ็กซี่ก็อยู่ได้เขาอยู่ได้หนูก็อยู่ได้มาโดย
งงๆอ่ะ เออ
ไม่แล้วช่วงแรกๆที่เขาเลิกเลิกรับงานแท็กซี่เรายังไง
ตลอด ตอนแรกก็บอกว่าอีกสักปีได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยเออถ่ายอีกเธออีกสักปีเหอะสักเล่มเหอะบอกว่า
เออ
ใจเย็นเดี๋ยวงานก็มาเองเขาก็จะพูดตลอดเลยตอนแรกก็กล่อมไงเธออีกสักงานไหมไม่เอาแล้วไม่เอาแล้วมึงใช่ใจเด็ดมาก
เออ แล้วตอนนั้นเราเคยคิดไหมไปดีกว่าไปไปดีกว่า
ไม่ไม่พอแม่บอกว่าเดี๋ยวบูมใจเย็นลูกใจเย็นลูกอะไรอย่างเงี้ย
เชื่อ โอเคคุณผู้ชมครับเราก็คุยกับน้องโบมาก็สองสัปดาห์แล้วนะฮะเราเข้าประเด็นเลยดีกว่าที่เรามาในวันนี้คือน้องโบต้องเรียกว่าเป็นทางผ่านทางผ่าน เราอยากจะคุยเรื่องหมูกระทะหมูกระทะ
หมูท้าแบบแฟนคลับเยอะมาก
อ่ะหมูทาลูกทำทากล้องหน่อยลู
ทักทายเลยค่ะ
ก
ตอนแรกคนไม่รู้ว่าบูมอ่ะเป็นเหมือนเป็นเป็นผู้จัดการดูแลให้
เออ
บูมดูแลพี่โบ
โบ
คือจริงๆอ่ะเขาไปกับโบ connection เบื้องหลังอ่ะเขาเยอะมากเลยอ่ะแต่เขาก็เขาอาจจะ
มันยังไม่ถึงเวลาสักทีอ่ะพูด
อ่ะอ่ะ
เออมันมัน
ง่ายๆแต่
อ่ะ
เออหนู
ก่อนอ่ะ
มันควรจะได้เล่นหรือแบบพี่กองพี่กองมันพูดเก่ง
ว่ามันน่าจะเป็นอย่างนั้น
อืม
มากมันเป็นคนขายของออนไลน์เก่งมากมันก็
อืมจริงเหรอเขาพูดขายของเก่งจริงเหรอ
หนูหนูชอบขาย
ลองซิ
จริง
ของ
ไหน
จริง
ของ
ไหนเอ้ยเอ้ยเอามะม่วงมาเนี่ย เอ้ยอ่ะระหว่างรอมะม่วงไหนพูดถึง จี แปดแปด Hair Serum
อ่ะ ซีแปด hair serum นะคะบุมบต้องบอกก่อนเลยใครที่ผมร่วงผมบางผมไม่หนาผมหลุดผมร่อนนะคะตัวนี้ใช้ดีมากๆเลยบุมลองใช้แล้วนะคะสองอาทิตย์โอ้โหโอ้โหผมลากโคนยาวจนถึง ใช้ดีมากใช้ดีมาก
โอเคอ่ะอ่ะ
โอ้มะม่วง
อ่ะไหนไหนมะม่วงอ่ะเนี่ยมะม่วงอ่ะ
โอ้ยมะม่วงนี้บุมต้องบอกก่อนนะคะว่ามาจากป่าหิมพานต์นะคะ
เฮ้ยเฮ้ยเออเฮ้ยได้เว้ย
กว่าจะปลูกได้นะคะกว่าจะปลูกต้นไม้นี้ได้นะคะต้องใช้น้ำแม่น้ำทั้งเจ็ดนะคะอยู่ปากอ่าวเลยหากินยากมากนะคะแกะวันนี้ได้กินปีหน้า
ได้เว้ย เฮ้ย
ขาย
ค่ะ
เฮ้ยชอบ
หนูชอบแบบนี้แล้วหนูก็ขายอย่าง
ขายแบบนี้
เอ้า
นี้
จริงๆขายโอเพอร์เจอร์
ขายบ้านหลังนี้สิขายบ้านหลังนี้
ขายบ้านหลังนี้ใช่ไหมคะบอกเลยนะคะบ้านหลังนี้นะคะสร้างตั้งแต่หกปีที่แล้วแล้วน้ำท่วมแล้วน้ำท่วมอีกนะคะบ้านอย่างนี้น้ำไม่เคยท่วมค่ะ
นี่
ที่ดินแน่นหนามากไม่เชื่อดูรองพื้นบูม ค่ะ มันแน่นพอๆกันเลยค่ะคุณลูกค้าค่ะ
โบพยายามผลักดันนางพอโบมาทำคลิปใน
เออ
YouTube โบทำแบบ YouTube เป็นช่องเกี่ยวกับแต่งบ้าน
ค่ะ
เออ
นางก็มาอยู่ในคลิปโบทุกคลิปแล้วมันมีคลิปนึงเปรี้ยงมากคือคลิปที่โบไป renovate คอนโดให้นาง
รีโนเวทคอนโดให้หนู
เออแบบ renovate คอนโดเซอร์ไพรส์นางคือคนดูแบบตอนนี้เจ็ดล้านกว่าละออร์แกนิกนะไม่ได้ยิง
เออ
โอเคนี่
โฆษณาเลยเออแล้วก็คือแบบคนก็ดูเยอะมากแต่ว่านางก็ยังไม่เกิดหรืออะไรขนาดนั้นน่ะเออโบก็คุยกับนางว่า
อืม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 
ไม่เป็นไรนะบูมพี่ว่าอยู่เฉยๆละ
เอออยู่เฉยๆใช
รอบุญส่งผล่โบชวนนางไปปฏิบัติธรรมใช่ไหมแล้วว่าเวลาบูมมีการทำกุศลอะไรหรืองานจิตอาสาช่วยเหลือธรรมสถานอะไรอ่ะนางจะมาช่วยโบตลอดแล้วบอกว่าไม่เป็นไรบูมเดี๋ยวอยู่เฉยๆนะเดี๋ยวรอบุญส่งผลนะเดี๋ยวมัน
เออ
เออ
มาเองแล้วเนี่ยจู่ๆก็คืนเดียวไปเจอหมูทะแล้วบุญก็ล่วงไหลลงมา
เออ
ตู้มเลย
แล้ว follower ก็เพิ่มแล้วแบบสปอนเซอร์ก็เข้าคนจ้างรีวงรีวิวอย่างเงี้ย
เออ
แล้วแล้วบอกว่า
เออ
เออ
ตั้งแต่มาอยู่กับเราไม่เคยเห่าแม้แต่แอะเดียว
สองครั้งค่ะเคยเห่าสองครั้ง
สองครั้ง วันนี้ถ้าเห่าเนี่ยจะมีคนถูกหวยเลยนะลองเห่าไหมลูก
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเราสองคนเหมือนอยากถูก
<laughs> ไม่เห่า
มีมีพระมาทักด้วย
พระทักค่ะพระทักก็คือ
โยมใส่บาตรไหมอย่างเงี้ย
หนูหนูไป <laughs> ไม่หนูไปทำบุญวันเกิดก็คือวันเกิดหนูแล้วพระก็ทักหนูว่าที่บ้านเลี้ยงอะไรหรือเปล่าหนูบอกอ๋อมีหมาตัวนึงค่ะเพิ่งได้หมามา
อ๋อโอเค
แล้วเขาก็บอกว่าชาติที่แล้วหนูเป็นเพื่อนรักกับหมาตัวนี้มา
อืม
และทีเนี้ยหนูว่าชิงชิงชิงหมาเกิด
นี่พาพูดจริงเล่นมุก
เชื่อจริงเพราะ
อ๋อเหรอ
บ้า
พระอยู่ๆเออพระพระก็ถามหนูเลยว่าเลี้ยงอะไรหรือเปล่าที่บ้าน
ท่านใช่ว่าชิงหมาเกิดเหรอ
บอกว่าใช่ก็คือหนูหนูชิงหมามาเกิดก่อนไงเพราะจริงๆหนูเป็นห้มาด้วยกัน
โอ คือเป็นเป็นเพื่อนกันควรจะมาพร้อม
อ๋อ
คือเป็นหมาด้วยกัน
กัน เพราะงั้นบูมควรจะมีฉายาห้อยไทยบูมชิงหมาเกิด
มุกหน้าหมา
แต่จริงๆนะพี่กอฟทุกสิ่งทุกอย่างที่แบบไม่ว่าจะเข้ามาจะเป็นมิตรก็ดีศัตรูก็ดีอะไรที่พัวพันเกี่ยวพันกับเราในชีวิตเราอะล้วนแล้วแต่เคยผูกพันกับเรามาแต่
อืม
ไม่มีเรื่อง
ในอดีตชาติไม่
ใช
บังเอิญ่
เหตุบังเอิญไม่มีใน
ใช่
ไม่มีเรื่องบังเอิญ
โลกเออ
อืม และวันนี้ฮะรู้สึกเป็นเกียรติมากกับรายการนะครับเป็นครั้งแรกที่คนที่กำลังคบหาดูใจกับคุณโบ มามาที่แห่งนี้ฮะขอ
โอ้มาก
ขอเชิญนะครับ
บ้าเหรอ
ขอเชิญเลยครับเอากล้องกล้อง